สมาคมสภาคนพิการผู้มองไม่เห็นประเทศไทยเนี่ยเราก็มาทำเรื่องนโยบาย นะครับแล้วเราก็ไปแก้ไขนะบทนิยาม ปรับความหมายจะไปพัฒนาระบบต่างๆให้เพื่อเขาเรียกว่าสร้างถนนแห่งโอกาสให้กับคน LD แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ คนในสังคมเนี่ยต้องเข้าใจว่าจริงๆ LD ไม่ใช่ความพิการแล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถนะสามารถทำความหลายอย่างการแสดงดนตรีศิลปะเทคโนโลยีได้หมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนเปิดทางให้เขาเปิดโอกาสให้เขาโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยถ้าเปลี่ยนวิธีคิดใหม่เนี่ยผมว่าลูกๆเราก็จะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะครับหรือบางคนอาจจะมีเรื่องของการเรียนรู้วิชาการอาจจะต้องปรับโปรแกรมมาเรียนรู้วิชาชีพหรือเปล่าสิ่งเหล่านี้ก็คือการวางแผนการศึกษาเฉพาะบุคคลที่ถ้าพ่อแม่ครูสถานศึกษาแล้วก็หน่วยงานที่จัดเข้าใจเนี่ยเด็กก็จะไปได้ตลอดนะเพราะฉะนั้นเราคิดว่าเราก็เชิญชวนให้ผู้ปกครองเนี่ยมารวมตัวกันมาเรียนรู้เรื่อง
อืม อืม ครับ
LD ร่วมกันแล้วก็ถ้าเขาพ้นภาวะนี้แล้วเนี่ยเขาก็คือคนคนหนึ่งที่เป็นเหมือนคนทั่วไปเผลอๆบางเรื่องเนี่ยเขาอาจจะเด่นกว่าเราอีก